Hello everyone, welcome back to the channel. วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ สองพันยี่สิบหก Opel Corsa-e รถยนต์ไฟฟ้าขนาดเล็กจากยุโรปที่พัฒนาขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันอย่างแท้จริง โดยเริ่มจากภาพรวมดีไซน์ภายนอกของ Corsa-e รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่ยังคงเอกลักษณ์ความเป็น Opel อย่างชัดเจนแต่ถูกปรับให้ดูทันสมัยและพรีเมียมยิ่งขึ้น ด้านหน้ามาพร้อม Opel Vizor ดีไซน์ใหม่ที่รวมไฟหน้าเลดเข้ากับกระจังหน้าแบบปิดสำหรับรถไฟฟ้า ทำให้ภาพลักษณ์ดูสะอาดตาล้ำสมัยและสปอร์ตในเวลาเดียวกันเส้นสายของตัวรถมีความเฉียบคมมากขึ้น ตัวถังขนาดกระทัดรัดเหมาะกับการขับในเมือง ซุ้มล้อถูกออกแบบให้ดูแข็งแรงเพิ่มความมั่นใจเวลาขับขี่ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ช่วยเสริมบุคลิกให้ดูสปอร์ตแต่ไม่ดุดันจนเกินไป ด้านท้ายยังคงเรียบง่ายแต่ดูทันสมัยด้วยไฟท้ายเลดที่ออกแบบให้สอดรับกับเส้นสายของตัวรถ ทำให้ Corsa-e เป็นรถไฟฟ้าที่ดูดีได้ทั้งวัยรุ่น คนทำงานและครอบครัวขนาดเล็กเมื่อมองในด้านสมรรถนะ สองพันยี่สิบหก Opel Corsa-e ถูกปรับจูนให้ตอบสนองการขับขี่ได้ดีขึ้น มอเตอร์ไฟฟ้าให้แรงบิดมาแบบทันทีตั้งแต่ออกตัว ทำให้การขับในเมืองคล่องตัวมาก การเร่งแซงในความเร็วต่ำถึงกลางทำได้อย่างมั่นใจ ระบบส่งกำลังทำงานเงียบและนุ่มนวลตามสไตล์รถไฟฟ้า แบตเตอรี่รุ่นใหม่ในปี สองพันยี่สิบหก ช่วยเพิ่มระยะทางการขับขี่ต่อการชาร์จหนึ่งครั้งให้เพียงพอสำหรับการใช้งานประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการไปทำงานรับส่งลูกหรือเดินทางท่องเที่ยวระยะใกล้ ระบบชาร์จรองรับทั้งการชาร์จแบบ เอ ซี สำหรับใช้งานที่บ้าน และ ดี ซี Fast Charge สำหรับการเดินทางไกลช่วยลดความกังวลเรื่องเวลาในการชาร์จ ระบบช่วงล่างถูกปรับให้สมดุลระหว่างความนุ่มสบายและการควบคุม เข้าโค้งมั่นคงขับแล้วให้ความรู้สึกเป็นรถยุโรปแท้ พวงมาลัยแม่นยำน้ำหนักกำลังดีทำให้การขับในเมืองและทางไกลไม่เหนื่อย จุดขายที่โดดเด่นของ สองพันยี่สิบหก Opel Corsa-e คือความเป็นรถไฟฟ้าที่ใช้งานง่ายและเข้าถึงได้จริง ขนาดตัวรถไม่ใหญ่เกินไปทำให้หาที่จอดง่ายห้องโดยสารออกแบบให้ใช้งานสะดวก ตำแหน่งนั่งขับสบายทัศนวิสัยดีเทคโนโลยีภายในครบครันทั้งหน้าจอดิจิทัล ระบบอินโฟเทนเมนต์ที่รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ระบบช่วยขับขี่และความปลอดภัยพื้นฐานครบถ้วน ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยและผ่อนคลายมากขึ้น อีกหนึ่งจุดเด่นคือการประหยัดค่าใช้จ่ายในระยะยาว ทั้งค่าไฟที่ถูกกว่าน้ำมันและค่าบำรุงรักษาที่น้อยกว่ารถเครื่องยนต์สันดาปทำให้ Corsa-e เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่กำลังเปลี่ยนมาใช้รถไฟฟ้าคันแรก ในเรื่องของราคา สอ พันยี่สิบหก Opel Corsa-e ถูกวางตำแหน่งให้เป็นรถไฟฟ้าระดับเริ่มต้นถึงกลาง ราคาอยู่ในระดับที่จับต้องได้เมื่อเทียบกับแบรนด์ยุโรปและเทคโนโลยีที่ให้มา เหมาะสำหรับผู้ใช้ในเมืองคนทำงานรุ่นใหม่ หรือครอบครัวขนาดเล็กที่ต้องการรถ อี วี คุณภาพดีจากยุโรปโดยไม่ต้องจ่ายแพงเกินไป สรุปแล้ว สองพันยี่สิบหก Opel Corsa-e คือรถไฟฟ้าที่อาจไม่ได้หวือหวาที่สุดในตลาด แต่โดดเด่นด้วยความลงตัวในทุกด้าน ทั้งดีไซน์ที่ดูดีสมรรถนะที่เพียงพอการขับขี่ที่สนุกและปลอดภัยพร้อมต้นทุนการใช้งานที่คุ้มค่า เหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่ต้องการรถไฟฟ้าไว้ใช้งานทุกวันแบบไม่ซับซ้อน ถ้าคุณกำลังมองหา อี วี ขนาดเล็กจากยุโรปที่เชื่อถือได้ Opel Corsa-e คือหนึ่งในตัวเลือกที่ควรอยู่ในลิสต์ของคุณอย่างแน่นอน และถ้าชอบรีวิวแนวนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ